พระเจ้า วันนี้ก็ คุณสุขุมพัฒน์ไม่มาแล้วก็จะมา แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าแทน เขากำลังขนข้าวเกี่ยวข้าวเนาะก็จะเกี่ยวข้าว ก็บอกว่าปีหน้าอำลาแล้วไม่ให้คนอื่นทำ <laughs> ทำไม่ได้แล้วเหนื่อย ก็ขอบคุณพระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราวันนี้จะให้พี่น้องที่เปิดอ่านสักท่านหนึ่งก็ได้ใน ไม่ได้เตรียมไว้แต่ จะแบ่งปันที่ผ่านๆมาที่ได้แบ่งปัน นะคะ ก็ สักอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละว่าจะขอผู้นำที่จะ ก่อนที่จะถึงคริสต์มาสขอผู้นำที่จะ ให้เราจัด ที่จะ ว่า ข้าพเจ้าได้แบ่งปันมาประมาณ2 3 4 เดือนแล้ว อยากจะให้พี่น้องที่คนไหนที่จำได้จะมีรางวัลให้พิเศษสำหรับ ก่อนที่จะถึงคริสต์มาสเนาะ ก็จะได้ปรึกษาผู้นำว่าข้าพเจ้าได้แบ่งปันในข้อไหนไปบ้าง บางทีพี่น้องก็จะจำได้เนาะ แต่ละข้อพระคัมภีร์ค่ะจะมีของขวัญให้ลูกสาวก็เตรียมไว้แล้วว่า แม่ก็จะไม่ให้เฉยๆแม่ว่า แม่จะให้พี่น้องที่จะมาแบ่งปันคนที่จำได้มาแบ่งปันที่แม่แบ่งปันก็พูดอย่างนี้เนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ
ให้จำหมดเลยเหรอ ให้จำข้อเดียวได้ไหม
ก็ ตามที่อ่านแบ่งปันแต่ละอาทิตย์ข้อไหนก็ได้นะคะแต่ในวันนี้ข้าพเจ้าก็จะมาเน้นอีกข้อหนึ่งก็คือตั้งแต่แรกๆก็ได้แบ่งปันเรื่อง หญิงพรหมจารี10 คนให้พี่น้องเปิดในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 ค่ะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 13 คือข้อพระคำแบบนี้แหละและพี่น้องแต่ พี่น้องแต่ละท่านที่มาฟังแต่ละอาทิตย์ที่จำของพระคัมภีร์ได้บ่ตอน นะ ก็อยากจะให้พี่น้องที่จะ เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ จะได้เติบโต และเข้าใจ เชิญพี่น้องท่านหนึ่งอ่านค่ะข้อ 1 ถึงข้อที่ 13 ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 25 บทที่ 25 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 13
ห้าคน มีปัญญาห้าคน ฝ่ายคนโง่นั้นพากันเตรียมของสำหรับ แต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ คนที่มีปัญญานั้นได้เอาน้ำมัน แต่กลับไปกับตนเองด้วย เมื่อเจ้าบ่าวยังหลายอยู่ก็พากันลุก และกลับไป นั้น เวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องมาว่า เจ้าบ่าวมาแล้ว ออกมารับท่านเถิด พวกหญิงพรหมจารีเหล่านั้นก็ลุกขึ้นเตรียมตกแต่งตะเกียงของตน พวกที่โง่นั้นก็พูดกับพวกมีปัญญาว่า ขอแบ่งน้ำมันของท่านให้เราบ้าง ตะเกียงของเราถูกจะดับหมดแล้ว พวกที่มีปัญญาจึงตอบว่า น่ากลัวน้ำมันจะไม่พอสำหรับ เราและเจ้า จงไปหาคนขายซื้อสำหรับตัวเองจะดีกว่า เมื่อกำลังไปซื้อนั้น เจ้าบ่าวก็มาถึง ผู้ที่พร้อมอยู่แล้วก็ได้ไปกับท่านในการเลี้ยง เนื่องในงานสมรสแล้ว ประตูก็ปิด ภายหลังอีกพวกพรหมจารีห้าคนก็มาร้องว่า ท่านเจ้าค่ะ ท่านเจ้าค่ะ ขอเปิดให้ข้าพเจ้าเข้าไปด้วย ฝ่ายท่านตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า เราไม่รู้จักท่าน เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวัง เพราะท่านทั้งหลายไม่รู้กำหนดวันเวลานั้น
ค่ะขอบคุณพระเจ้า เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ลูกทั้งหลายที่จะเรียนรู้ในพระวจนคำของพระองค์ในคำอุปมาในหญิงพรหมจารี10 คนพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเปิดตาใจเราทั้งหลายที่จะเรียนรู้และเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะนำไปใช้ประพฤติปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายทุกๆคนพระองค์เจ้าข้ามอบ พระวจนคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้มอบไว้กับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นผู้แบ่งปันหรือผู้ฟังที่จะได้เข้าใจพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์มอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า ในพระวจนคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ในข้อพระธรรม หญิงพรหมจารี10 คน และ5 คนที่ฉลาด5 คนที่โง่ แต่ในความหมายในข้อนี้ก็บอกว่าหญิงพรหมจารี10 คนนั้นก็คือผู้ที่เชื่อแล้ว10 คน คนที่เชื่อแล้วรับเชื่อพระเจ้าแล้วเขามีความรอดเหมือนกันคือเขารอดจากความตาย นะคะแต่สำหรับพระวจนคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในข้อที่1บอกว่า ขณะนั้น พระเยซูสอนว่าขณะนั้นอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายจะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารี10 คนถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวนั้นก็เล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือออกไป ตะเกียง คือน้ำมันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ หญิงพรหมจารี เป็นหมายถึงเล็งถึงผู้เชื่อ และ ในด้านชีวิตผู้เชื่อก็คือผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่เป็นพยาน เกี่ยวกับการความรอดที่รับเชื่อในพระเยซูว่าพระเยซูนั้นลงมาเพื่อไถ่บาปให้กับเราทั้งหลายพระเยซูนั้นไถ่เราให้รอดจากความผิดบาปนั้น เพื่อเราทั้งหลายที่จะต้อนรับพระองค์นะคะในข้อที่1บอกว่าตะเกียงก็เล็งถึงผู้ที่เชื่อใช่ไหมคะ น้ำมันก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือน้ำมัน ผู้เชื่อก็คือได้ส่องแสงส่องสว่าง คือในวิญญาณของเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา ผู้เชื่อ5คนที่ฉลาดก็คือเขาเตรียมพร้อมอยู่เสมอความเชื่อในชีวิตของเขาในร่างกายของเขาจิตใจของเขาก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอ คือการเขาเชื่อในพระเจ้าก็เหมือนกับเราทุกคนนี่แหละเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราก็มี ในตัวเราก็เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเราก็ออกไปประกาศออกไปพูดคุยหรือเห็นญาติพี่น้องเราก็บอกกล่าวว่าพระเยซูคริสต์เจ้าลงมาไถ่บาปให้กับเรานะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างมนุษย์สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสร้างสรรพสิ่งทุกอย่างชีวิตของเราก็เช่นกันเรารับเชื่อพระเจ้าพระเยซูแล้วพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราแล้วให้เราที่จะเตรียมพร้อมทั้งจิตใจทั้งวิญญาณของเราเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะ ระมัดระวังอยู่เสมออธิษฐานพูดคุยกับพระองค์บอกกล่าว กับพระองค์ อยู่ตลอดเวลาและอ่านพระวจนะคำของพระองค์คือเปรียบเหมือนว่าหญิงพรหมจารี5คนที่ฉลาดแต่5คนที่โง่นี้ก็บอกไว้ว่าเขาเชื่ออยู่แต่เขาก็ ติดตามชาวโลกไปก็คือกลับมาโบสถ์ก็นมัสการพระเจ้ากลับไปบ้านเขาก็ยังพูดคุยเรื่องชาวโลกอยู่ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เหมือนข้าพเจ้าแต่ก่อนก็เคยเป็นนะคะมาโบสถ์มานมัสการพระเจ้ากลับไปบ้านแล้วไปดูหนัง3 วัน 3 คืนตาเปียกตาแฉะคือมันชอบมากนะคือไม่เอาพระเจ้าจริงจังนะ ก็รู้สึกว่ามันเสียเวลามากเลยถ้าเรามาเชื่อพระเจ้าวิญญาณเราร่างกายเราคือเติบโตในทางของพระเจ้าให้เราที่จะติดสนิทกับพระองค์บอกรักพระองค์เหมือนในข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่า คำว่าเที่ยงคืนใช่ไหม เที่ยงคืนนี้พระองค์จะมาโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าก่อน เที่ยงคืนก็หมายถึงว่าโลกนี้มืดมนโลกนี้ไม่น่าอยู่แล้วโลกนี้มีแต่ความมืดความบาปความชั่วร้าย พระเยซูจะเสด็จกลับมาเมื่อเวลาเที่ยงคืนก็คือ พระองค์จะ มารับ คนที่เชื่อใช่ไหมกลับไปอยู่กับพระเจ้าในเมืองบรมสุขเกษมหรือว่ามารับที่จะไปงานเลี้ยงสมรสจะมีงานเลี้ยงสมรสที่ยิ่งใหญ่อีกที่หญิงพรหมจารี5คนเขา เจ้าบ่าวมาใช่ไหมคนที่ฉลาดนั้นเขาก็ได้เข้าไปในงานเลี้ยงสมรสแต่คนที่โง่เนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมพร้อมในชีวิตของเขาในจิตใจของเขาในร่างกายของเขา เจ้าบ่าวก็ไม่ได้เปิดประตูให้ก็ปิดประตูก็บอกว่าให้ไปซื้อน้ำมันไปเตรียมน้ำมันก่อนน้ำมันก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราที่จะเตรียมตัวก่อนให้เราที่จะเติบโตในพระเจ้าก่อนถึงจะเข้าไปในงานเลี้ยงสมรสนั้นถึงเวลางานเลี้ยงสมรสนั้นจะมีในพระธรรมวิวรณ์บทที่20นะคะพี่น้องถ้าพี่น้องไปอ่านดูในพระธรรมวิวรณ์บทที่20เข้าไปในงานเลี้ยงสมรสนั้นแล้วเราก็จะได้รับบำเหน็จกับพระเจ้าในการที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายอีกในครั้งที่สองนั้น ถึงจะเป็นวันพิพากษาวันที่ โลกนี้จะไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมในความมืดมนในความบาปในความ ผิดบาปต่างๆไม่น่าอยู่แล้วพระเจ้าจะทำลายแล้วถึงเวลานั้นและพระองค์จะรับผู้ที่เชื่อผู้ที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอไปกับพระองค์ นี่ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็บอกพระเจ้าแบ่งปันพอ สังเกตนะคะว่าให้เราที่จะเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ในการที่จะ เตรียมใจของเรา ไป นมัสการพระเจ้าไปกับพระเจ้า ให้เราเป็นเหมือนหญิงพรหมจารี5คนที่ฉลาด5คนโง่นั้นเขาก็ต้องไปเตรียมพร้อมความหมายในหญิงพรหมจารี10คนนี้คือผู้ที่เชื่อแล้วนะคะเชื่อแล้ว แต่ เขาได้ตายไปแล้วเหมือนกับว่าในพระคำข้อหนึ่งก็บอกว่าในเวลานั้นหญิง ทั้งหลายนั้นหญิงโง่นั้นเขาก็ง่วงเหงาหานอนง่วงเหงาหานอนนี่ก็คือเขาก็เจ็บป่วยแล้วก็ตายไปใช่ไหมในชีวิตที่เขามีอยู่ในโลกนี้เขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเขาไม่ได้ติดสนิทกับพระองค์เขาไม่เอาพระเยซูคือ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนไม่ได้ร้อนร้อน ดีดีก็ไม่ดี นะคะเขาก็ อยู่ในโลกนี้ที่ไม่ได้เตรียมพร้อมเสมอให้เราทั้งหลายที่จะเตรียมพร้อมนะคะพี่น้องอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานมอบไว้กับพระ องค์นมัสการพระเจ้าในจิตวิญญาณและความจริง ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไร ให้เราที่จะอธิษฐานบอกกับพระเจ้า ปัญหาทุกอย่างพระเจ้าพระเยซูแก้ได้ แก้ให้ได้นะคะ เพราะว่าในพระคำข้อหนึ่งบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแพทย์ผู้วิเศษ ไม่ว่าโรคอะไรทุกอย่างในชีวิตในร่างกายของเราพระเยซูช่วยได้ เพราะว่าพระองค์เป็นแพทย์ผู้วิเศษ และร่างกายของเราก็เป็นวิหารของพระเจ้า วิหารที่พระองค์จะ ชำระให้สะอาดบริสุทธิ์และจิตใจของเราวิญญาณของเรา พระเจ้าเข้ามาอยู่ในที่วิญญาณของเรา พระเจ้าอยู่กับเรา เราก็ร่วมมือกันกับพระเจ้าที่จะอธิษฐานและออกไปวางมือรักษาโรคขับผีมารซาตานวิญญาณชั่ว เพราะว่าพระเจ้าทำร่วมกับเรา เราทำร่วมกับพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ข้าพเจ้าก็มาแบ่งปัน แทนคุณสุขุมพัฒน์ที่ไม่มานะคะ ก็แบ่งปันในข้อพระคำที่เคยแบ่งปันมาแล้ว ให้พี่น้องเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง สักวันหนึ่งก่อนที่จะถึงเวลาก่อนคริสต์มาสก็จะ ให้ผู้นำที่จะแบ่งเวลาให้ที่จะมีของขวัญให้กับพี่น้องด้วย ในการที่จะ มาแบ่งปันที่ข้าพเจ้าแบ่งปันมาตั้งแต่ 3-4 เดือนมาแล้วข้าพเจ้าได้พูดเรื่องอะไรบ้างก็เป็นภายในนอกถึงจะรู้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้า ร่วมกันอธิษฐานค่ะ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่ลูกทั้งหลายได้เข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์และให้ลูกทั้งหลายที่จะเตรียมพร้อมอยู่เสมอในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันพระบิดาเจ้าพี่น้องทุกคนก็เช่นกันที่จะรักซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะที่จะร่วมมือกันในการประกาศในการ ประกาศพระวจนะคำของพระเจ้าและในการที่จะออกไปเป็นตะเกียงเป็นสายแสงพระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นแสงสว่างพระบิดาเจ้าที่จะนำผู้คนเข้ามาคนที่หลงหายหรือคนที่ ไม่มา โบสถ์พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกคนที่จะมีของตะลันที่จะมี ในการออกไปพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเปิดใจเราทั้งหลายทุกคนขอบคุณพระองค์ขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ